ภายในห้องอาหารเช้าของโรงแรม ดับเบิ้ลทรี บาย ฮิลตัน ในเมืองมัสกัตประเทศโอมานนะคะ และบริเวณห้องอาหารเช้าเขาก็จะจัดบรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้หม้อใหญ่ๆเนี่ยเป็นหม้อต้มน้ำร้อนนะคะ หม้อใหญ่เลย แก้วเตรียมไว้ ชาเตรียมไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้และน้ำเปล่า วันนี้เป็นน้ำอะไรคะ เป็นน้ำน้ำส้ม อันนี้ฝั่งนี้เป็นน้ำแตงโมนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วย แล้วก็เคาน์เตอร์ด้านนี้นะคะ มีช้อน มีอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารเตรียมไว้ แล้วก็จะมี แฮม มีชีสนะคะ ค่ะ แฮม มีแฮมอะไรบ้าง มี chicken มี turkey อุ้ยมีไก่งวงด้วย แล้วก็มีซาลามินะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีสชนิดต่างๆ จัดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นของขบเคี้ยว แต่อันนี้เป็นเขาขายค่ะ ซึ่งปกติตรงนี้จะเป็นร้านอาหารเป็น คาเฟ่ของทางโรงแรมนะคะ มาด้านนี้ อันนี้มีเมนูอาหารเช้า ที่ เป็นเมนูไข่นะคะ สั่งทำใหม่ๆร้อนๆเลย เพราะว่า บริเวณที่อยู่ด้านนอกตรงนี้เขาไม่มีเคาน์เตอร์ที่จะ ทำ อาหารร้อนนะคะ พวกประเภทไข่อย่างเงี้ย เขาจะทำเฉพาะในครัว ก็เลยมีเมนูให้เราสั่งค่ะ อยากได้ไข่แบบไหนอะไรยังไงสั่งได้เลยนะคะ มีพนักงานให้บริการค่ะ มาด้านนี้ จัดไว้ตกแต่งสวยงาม ถั่วกี่สีคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถั่วหกสี <laughs> นะคะ เอาอันนี้เขาจัดไว้ ประดับประดาตกแต่งสวยงามเท่านั้นเองนะคะ ฝั่งนี้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็นเครื่องทำกาแฟค่ะ เลยนะคะ มีกาแฟอย่างเดียว มีให้เลือกด้วย ว่าเอาหนึ่งถ้วยหรือสองถ้วยนะคะ ช็อกโกแลตร้อนไม่มีในเครื่องนี้นะคะ ฝั่งนี้ผลไม้สดค่ะ มีส้มนะคะ แล้วก็ มีมะละกอ เมลอน แตงโม อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำ เขาบอกว่าเป็น healthy shots นะคะ วันนี้เราลองดื่มละ เป็นบีทรูทผสมกับขิงนะคะ ฝั่งนี้เป็นผลไม้สด ตรงนี้เป็นองุ่น เป็นแอปเปิลนะคะ เคาน์เตอร์ด้านนี้ ก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ ดูเคาน์เตอร์นี้นะคะ เนี่ย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร นี่นะคะ อันนี้ นี่ค่ะมีสามชนิด ตรงนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะมองไปเป็นเคาน์เตอร์สลัด ในผักสลัดต่างๆจัดเตรียมไว้ ตรงนี้ radish อันนี้เหมือนเอ่อมะกอกนะคะแล้วก็ชีสที่เป็นเส้นๆชิมแล้วค่ะอันนี้ออกรสเค็มนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศมีสลัด แต่อันเนี้ยวันนี้จะลองชิมดูว่าคืออะไรนะคะ ตรงนี้ดูค่ะ อันนี้เม็ดอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ด้านนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรคะพาสต้าสลัดนะคะแล้วก็มีแตง เนี่ยมีพริก มะกอกผักดองอันนี้ก็เป็นมะกอก บีทรูทและแครอทนะคะ เคาน์เตอร์เหล่านี้ก็จะประมาณอย่างเงี้ยที่เขาจัดไว้นะคะ ดูตรงนี้นะคะเป็นขนมปังขนมหวานหรือเปล่าคะ อันนี้ครัวซองค่ะ แล้วตรงนี้ ก็เป็น สับปะรดดานิช อันนี้ มาเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็น mango Danish อันนี้เป็นอะไรเนี่ย นะคะ ด้านนี้เป็นแพนเค้ก แล้วก็มีแยมมี ไซรัปนะคะน้ำเชื่อมอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ขนมปังนะคะ ถัดมาตรงนี้เป็นคอนเฟลกค่ะ คอนเฟลกเนี่ยเขาจัดไว้ประมาณอย่างเงี้ยหมุนหมุนได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโดนัทค่ะ มีเนยอยู่ตรงนี้แล้วก็มัฟฟิน ฝั่งนี้ก็เป็นขนมปังขนมปังปิ้งหรือไม่ปิ้งก็ได้แล้วแต่ใครอยากทำ มีอาราบิกขนมปังด้วยมีเตาปิ้งอยู่ตรงนี้นะคะดูเคาน์เตอร์นี้ค่ะอันนี้เป็นนมร้อนนะคะอันนี้ก็เป็นนมไขมันต่ำนมไขมันธรรมดา เหล่านี้ก็จะเป็นเมล็ดต่างๆนะคะมีเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทอง อันนี้ก็จะเป็น มะม่วงหิมพานต์ เมล็ดอัลมอนด์แล้วก็เป็นวอลนัทอันนี้ก็จะเป็นอินทผลัมนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเตาปิ้งขนมปังค่ะ ดูเคาน์เตอร์นี้นะคะหม้อนี้เป็นไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มแล้วก็ตรงนี้ มันฝรั่งบดทอดแล้วก็ไข่นะคะ หม้อนี้เป็นอะไร เป็นผัดผักรวมหรืออบอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็มีอันเนี้ยค่ะเขาบอกเป็น อุปมาเป็นอาหารอินเดียว่าอย่างนั้นนะคะ ถัดมาค่ะหม้อนี้เป็นเบคอนเบคอนเนี่ยเขาเอาเป็นเนื้อวัวนะคะแล้วก็มีไส้กรอกค่ะไส้กรอกนี่เป็นไส้กรอกไก่นะคะ ดูหม้อนี้ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงอยู่ตรงนี้นะคะ เคาน์เตอร์หม้อเหล่านี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่โรงแรม ดับเบิลทรี บาย ฮิลตัน ในเมืองมัสกัตประเทศโอมานค่ะ